สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินด้วยตัวเอง แล้วก็แอปไหนบ้างนะคะที่ควรโหลดติดเครื่องเอาไว้นะคะ เวลาที่เราบินนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนบินไปอเมริกาด้วยกันค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันที่แอปจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เราก็ใช้เป็น Expedia ค่ะ แอปนี้นะคะเราใช้จองตั๋วเพื่อไปอเมริกาสองรอบแล้วนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะ แค่เราโหลดแอปมาแล้วเราก็สร้างโปรไฟล์นะคะ แล้วเราก็สามารถเริ่มที่จะจองตั๋วเครื่องบินได้แล้วนะคะ ก็คือข้อดีของแอปนี้นะคะ ก็คือง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็แบบว่ามีให้เราเลือกได้แบบว่าดูราคาเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ บางทีก็เอิ่มเขาก็ไม่อนุญาตให้เราแบบว่า cancel หรือว่าไม่อนุญาตให้ยกเลิกการจอง หรือว่าเปลี่ยนแปลงการจองนะคะ ก็ต้องดูเงื่อนไขดีๆนะคะ บางอันก็ยกเลิกได้ บางอันก็ยกเลิกไม่ได้นะคะ เราต้องดูเงื่อนไขตรงนี้ดีๆนะคะ แค่มีแอปนี้นะคะ แล้วก็สามารถจองตั๋วเครื่องบินได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปเลือกดูนะคะ เข้าไปดูราคา เข้าไปดูเวลา ไปดูสายการบินนะคะ เราชอบอันไหนเราก็สามารถเลือกแล้วก็เปรียบเทียบได้เลยนะคะ ว่าอันไหนเหมาะกับเรานะคะ แล้วก็อยากบอกว่าทุกคนอยากให้เผื่อเวลาอย่างน้อยสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ในเวลาเปลี่ยนเครื่องจะได้ไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ เราเลือกบินกับ Japan Airlines ค่ะ เรารู้สึกประทับใจกับสายการบินนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็สายการบินก็อาหารค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็เครื่องบินก็ลำใหญ่มากๆเลย พนักงานนะคะก็บริการดีมากๆเลยนะคะ ก็เราจะมารีวิวอาหารด้วยนะคะ ทุกคนตลกมากอยากให้รอดูนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแอปที่ทุกคนจะต้องโหลดนะคะ เราบินสายการบินไหนเราโหลดแอปนั้นมาแล้วเราก็สร้างโปรไฟล์นะคะ เพื่อที่เราจะได้รับการติดตามได้รับการอัปเดตทุกๆการอัปเดตของเขานะคะ เพราะว่าสายการบินในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น flight cancel flight delay โดนยกเลิกหรือว่าเปลี่ยน gate นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีแอปเราจะได้รับการอัปเดตก่อนนะคะ ก็จะดีมากๆ เราจะได้ไม่ต้องรอไปเช็คที่กระดานว่าแบบเออเปลี่ยนไป gate นั้นแล้วไป gate นี้แล้วก็จะดีกว่านะคะ ต่อมาพอถึงวันบินนะคะ เราก็แนะนำให้เช็คอินออนไลน์ไปนะคะ ก็อย่างของสายการบิน Japan Airlines นะคะ เหมือนเขาจะให้เช็คได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเวลาบินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้พอไปถึงสนามบินเนี่ย เราก็จะได้ต่อแถวโหลดกระเป๋าได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องเช็คอินแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปจาก Work and Travel สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตอนนั้นยังมีโควิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตรวจโควิดนะคะ แล้วเราก็สามารถไปต่อแถวเพื่อที่จะไปโหลดกระเป๋า แล้วก็แสดงผลตรวจโควิดต่างๆนะคะ แล้วก็ดูว่าของเราอยู่ช่องไหนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเข้าเกตนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ไปถึงสนามบินก่อนเวลาบินประมาณสัก สาม ชั่วโมงนะคะ จะได้มีเวลาชิลๆนะคะ ก็ไปนั่งรอที่เกตก็ได้ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นการบินครั้งแรกของเราเลยก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ พอ take off ได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟนะคะ ทุกคนคืออยากให้ทุกคนดูคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวอาหาร เพราะว่าตอนนั้นนะคะเรายังเป็นเอ่อ vegetarian หรือว่ามังสวิรัตินะคะ มื้ออาหารที่เราเลือกเนี่ยก็เลยจะเป็นเอ่อเราเลือกเป็น vegetarian ไป แต่ว่ามื้อที่ได้ก็จะเป็น vegan เลยค่ะทุกคนไม่มีไข่ไม่มีนมนะคะ ก็ไปติดตามกันนะคะ ครั้งล่าสุดที่เราบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อไปปีนะคะ เดือนธันวาคมก็คือเขาไม่ต้องเอ่อไม่ต้องการผลตรวจโควิดแล้วนะคะ แต่ว่าแนะนำมากๆเลยนะคะ ให้ฉีดวัคซีน สาม เข็มนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราเอ่อฉีดแค่ สอง เข็มก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงกฎหรือยังนะคะอันนี้นะคะก็ถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะทุกคน คือเราใช้ชีวิตอยู่ในสนามบินในญี่ปุ่นนะคะ ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็คือไปดูกันค่ะว่า สิบ ชั่วโมงนะคะ เราใช้เวลาทำอะไรบ้าง ก็พอมาถึงนะคะ เราก็เอ่อกินก่อนเลยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเอ่อเบอร์เกอร์ชีสวีแกนนะคะ ก็เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยมากๆเลยทุกคนอยากให้ลองนะคะ ร้านนี้แบบดีมากๆเลยนะคะ
อาหารวีแกนอร่อยๆมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารวีแกนบนเครื่องบินจะเป็นยังไงนะคะ
ตอนนั้นนะคะ สนามบินบรรยากาศแบบว่าเงียบเหงามากๆเลยนะคะ แตกต่างจากครั้งล่าสุด ก็ช็อปนะคะ จะมีบางช็อปเปิด บางช็อปปิดนะคะ ก็เอิ่มเงียบมากจริงๆนะคะ แต่ก็สงบดีค่ะ แล้วก็ชอบนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไปอย่างไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีที่ช็อป แล้วก็ทุกคนใครมาญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมไปช็อปครีมกันแดดตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะพาไปดูนะคะ แบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแฮปปี้นะคะ ก็จะสามารถไปเดินดูเครื่องสำอางดูอะไรได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในโซนพวกขนมนะคะ ของญี่ปุ่นคือทุกคนทุกอย่างน่าซื้อและดูน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่ก็มากินกันต่อนะคะ ถึงเวลากินแล้ว พอกินเสร็จนะคะ ก็ได้เวลาเตรียมไปนะคะ จะได้เวลาบินอีกแล้วนะคะ ก็เอิ่มจริงๆมันแบบว่า <laughs> ดูเหมือนไวนะ แต่ว่าก็ใช้เวลานานมากๆอยู่นะคะ ก็คือเอิ่มของเรานะคะ ก็จะเน้นเป็นแบบว่า
พยายาม นอนให้ตรงกับ time zone ของอเมริกานะคะ เพื่อที่จะไปถึงเราจะได้ไม่ jet lag นะคะ เริ่มเดินทางออกจากญี่ปุ่นไปอเมริกานะคะ อาหารมื้อแรกของเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นอาหารวีแกน คือเป็นสเต็กที่ทำจาก พืชนะคะ แล้วก็จะมีพวกผักต่างๆ ทุกคนคือ อ่ะเราเราเราไม่คิดว่าแบบรสชาติมันจะแย่ขนาดนี้เลย คือ คือเราไม่ได้อยากยึดติดนะ แต่มันกินไม่ได้จริงๆ เรากินไปนิดเดียวก็แบบไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ บินไปนะคะ สิบ ชั่วโมงค่ะ ค่ะ แล้วก็เริ่มปรับตัวตั้งแต่เราอยู่บนเครื่องบินเลยนะคะ เพื่อที่ว่าพอเราไปถึงอเมริกาเนี่ย เราจะได้ไม่เจ็ตแลกนะคะ ก็พยายามฝืนเอาหน่อยนะคะ ต่อมานะคะ ก็มาดูอาหารอีกหนึ่งมื้อนะคะ บนเครื่องบินนะคะ ก็เราจะได้เป็นสองมื้อนะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมปัง จำได้ว่าขนมปังอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เราจะมารีวิวภาพรวมนะคะ ของอาหารวีแกนบนเครื่องบินนะคะ ก็คือเราอยากบอกว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวนะคะ ที่เราจะกินอาหารวีแกนบนเครื่องบินนะคะ เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆ ถ้าให้เลือกต้องกินขอยอมแบบว่าสั่งเป็นผลไม้ทุกมื้อ รสชาติอาหารวีแกนบนเครื่องบินคือไม่ได้จริงๆนะคะ คือเราขอผ่าน อันนี้นะคะก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ ก็หิมะเกาะเลยนะคะ ก็เราอยากบอกว่าถ้าใครที่เข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ แนะนำว่าแบบถ้าเป็นคนขี้เกรงใจไม่กล้าบอกคนข้างๆนี่คืออย่าเลือกที่นั่งริมหน้าต่างนะคะ เพราะว่าเราจะไม่กล้าลุกไปเข้าห้องน้ำ เชื่อไหมทุกคน สิบชั่วโมงเราไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบว่าเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทรมานมากๆเลย ก็ ประมาณนี้นะคะ พอถึงแล้วนะคะ ก็ เดินไปที่ ตม.กันค่ะ เราจะต้องเข้าตม.กันนะคะ ก็คือ แล้วก็อย่าลืมไปเอากระเป๋ามาโหลดใหม่ด้วยนะคะ หลังผ่านตม.ได้ เออเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไป บินกันต่อนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ภายในประเทศนะคะ แล้วก็ต้องดู gate นะคะ บางทีเขาก็จะมีรถแบบนี้นะคะ ให้เรานั่งไปเพื่อที่จะไป gate อีก gate หนึ่งนะคะ บางที เอิ่ม ตอนแรกๆเราก็งงนิดนึงนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้นะคะ แล้วก็อยากแนะนำให้เลือก flight ดีๆนะคะ เพราะว่าของเราเป็นการเดินทางที่แบบว่าทรหดมากเลย ก็คือเราจองแบบว่าตั๋วจากไทยไป แอล เอ นะคะ แล้วก็ แอล เอ ไปไทย แล้วก็จองตั๋วภายในประเทศแยกนะคะ ก็ทำให้เราจะต้องบินหลายต่อมากๆเลยนะคะ ก็พอถึง แอล เอ แล้วเนี่ย เราก็ไปลงที่ดาลัส แล้วก็ดาลัสนะคะ ถึงไปลงที่โบสแมนในที่ที่เราจะไปนะคะ ก็คืองงมากๆ หลายต่อมากๆ เพราะฉะนั้นเลือกดีๆนะคะ เวลาจองตั๋ว แล้วก็อันนี้นะคะ ในสนามบินดาลัสนะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบรถไฟฟ้าให้นะคะ นั่งไปที่เกตนะคะ แล้วก็ของกินนะคะ ทุกคนจะบอกว่าที่นี่มีของกินให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เราจำได้ว่าแบบเราติดอยู่ในที่ดาลัสประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็เดินช้อปปิ้งทำอะไรไปเพลินเลยนะคะ และในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ สนามบินโบสแมนนะคะ ทุกคนสวยมาก สวยแบบโอเคเราตกหลุมรักที่นี่แล้วนะคะ คือสวยมากจริงๆนะคะ ที่นี่คือแบบว่า แล้วก็จะมีบรรดา manager ต่างๆนะคะ มารับเรานะคะ เพื่อที่จะไปส่งที่บ้านพักนะคะ ก็คือทุกคนเราตกหลุมรักที่นี่นะคะ ตกหลุมรักมอนแทนา แล้วก็อยากมาบอกต่อกระเป๋านะคะ เราใช้ของ My Escape นะคะ ก็คือทุกคนใช้ดีมากๆเลยแบบมากๆมากๆเลยนะคะ ไม่อวยเลยนะคะ เพราะว่าใช้ดีจริงๆ กระเป๋าแบบแข็งแรงทนทาน แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ มีแต่คนชมนะคะ ว่ากระเป๋าสวยจังเลย แล้วก็ซื้อเพิ่มมาอีกใบ ตอนนี้มีสองใบแล้วค่ะทุกคน ก็เพราะว่าชอบมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรานะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอเมริกาให้ทุกคนดูอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบาย